สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงป่าแล้วนะคะทุกคน เราไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีดอกมีหน่อไม้ฝรั่งให้ฟ้าเก็บหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้วจ้า นู่นดอกเบลเลอร์เลยค่ะทุกคน ไม่ใช่ดอกยอดยอดนี่ นี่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  นี่ เจอแล้วก็เก็บเลยนะคะ ช้าอยู่ใหญ่ เขาก็มาเก็บกันเยอะนะคะ แต่ก็ออกออกไม่หยุดนะคะเพื่อนๆ ยังเช้าอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆ แปดโมงเช้าค่ะ ไปหาต่อ วันนี้เอาถุงมือมาด้วยนะคะทุกคน วันนั้นไม่ได้ใส่ถุงมือเด้อ เจ็บมือขนาด อืม นู่น สามหน่อสี่หน่อ โอ้ย ม่วนอีกแล้ววันนี้ทุกคน นี่ ม่วนขนาดอีกแล้ว ป้าดูหน่อนี่ หน่อนี่อวบอันเต่งตึง นู่น นี่ วันนี้ใช้ไม้กันสั่นนะคะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนคงจะไม่เวียนหัว บางคนก็บอกว่าโอ้ยคือเจ้าเจ้าคือจังบ่ใส่ไม้กันสั่น เออไม้กันสั่นก็ซื้อมาอยู่ค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาอย่างแพงเลยนะคะจากเมืองไทยจ้าแต่ว่าใช้ไม่เป็นนะคะ ตอนนี้ก็เลยลองเอากลับมาใช้ใหม่ นู่นนะโอ้ยหนอ หนอหนอหนอ อืม นี่นะคะเขาก็จะเกิดอยู่แบบนี้เนาะทุกคน นี่โอ้ยตัวทากก็มากิน ตัวทากแย่งจ้า เดี๋ยว จะพาทุกคนไปเอาทางในดีกว่า อันนี้ฟ้าจะไม่เก็บเนาะเอาไว้ให้เขาโตให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาเก็บบ้าง นี่ก็เยอะ อุ้ยเนี่ยดูอันนั้น ดูหญ้านะเพื่อนๆ พอเราถูกมันนะมันก็จะเป็นละอองอันนี้ออกมา อุ้ยหัก นี่สองดอกงามๆ สองยอดค่ะไม่ใช่สองดอก เออ ฟ้าก็ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยเท่าไหร่เนาะ นี่อีกสอง เมามันไปด้วยกันด้วยจ้า ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ฟ้าก็กะว่าจะมาแต่เช้า เพราะว่า นี่หยอดอย่างนี้ฟ้าก็จะเอาไปด้วย อุ้ยอุ้ยหนามตำแย บางคนก็บอกว่าโอ้ยเจ้าคือจังบเด็ดต่ำๆแด ก็เด็ดเท่าที่มันเด็ดได้แหละเนาะเพื่อนๆถ้าเด็ดต่ำมากมันก็ไม่มันก็หักไม่ได้นะมันแข็ง อืม นู่น แบบว่ามันโดน โดนน้ำค้างนะเพื่อนๆ หกนาที หกนาทีนะคะเพื่อนๆได้ตั้งขนาดนี้แหละ วันนี้ฟ้าก็คงจะอยู่ไม่นาน โอ้ทุกคน นี่ อะไรจะงามได้ขนาดนี้ เนี่ย อ๋อทุก เนี่ยค่ะทุกคน อยู่กอเดียวกันเลยติดติดกันเลย โอ้ เก็บ เก็บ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  อยู่คนเดียวก็มันได้เหมือนกันนะจ๊ะนี่อีกดอกนึง ยอดนึง หาค่ะหาเพื่อนๆช่วยกันหาด้วยจ้า โอ้นี่ ต้องมองดีๆนะเพราะว่าเขียวเหมือนกันหมด โอ้นี่อีก โอ้ยดอกนี้ใหญ่ หน่อยนี้เบลเลอร์เลย ทุกคน พุ่นนะ เมื่อกี้พ่อใหญ่โทรมาเนาะขัดจังหวะ แกถามว่าจะกินอะไร Frühstück อาหารเช้า วันนี้อาจจะมีสองคลิปนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อฟ้านะจ๊ะ ป๊าด โอ้ย ตรงนี้เยอะเลย นี่ พ่อฟ้าจะไม่ตัดคลิปมากนะคะ จะถ่ายเรื่อยๆไปเลยนะ จะไม่จะไม่จะไม่หยุดนะคะเพื่อนๆ จะได้ จะได้มีอรรถรส ในการ ในการดูเนาะทุกคน ฟ้าจะไม่ stop นะ